Can I get a non-stop ticket? I got to get my heart away. Swallow all the downside and get up. Now hurry up. So if you mind that you find that you don't know where your time in the end, throw it out, never doubt or make excuses. Regret or start to brush it off and hold your head a little higher. Am I okay? I'm okay, so let's both go for dead. Let your heart soar and algorithm fly up ahead. My voice is hoarse as I scream. I'd rather die than back down now. I can't express this feeling inside. It's like a fire raging, slowly rising, building up inside until I blow.
ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับ BPT บอลเรจอยกับบทเคปเชนแล้วนะครับผม โอเค วันนี้หลังจากที่เราลงแบบแค่กงแคทเกมกันไปเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียวเชียว วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องไรเดอร์บ้างดีกว่า ทรงเฮเซมากลับบ้านเก่ากันหน่อยอะไรอย่างนี้ วันนี้เลยจัดโพลขึ้นมาครับสำหรับ DX ที่ยังขายดีในประเทศไทยนะครับผมจัดมา 5 อันดับกันเลยทีเดียวเชียวก็คง พูดไม่ได้ว่าสมัยนี้นะครับ ก็ของเล่นนะครับกับซีรีส์ถูกเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติทำให้ของเล่นออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆซีรีส์ก็ต้องหาโจทย์มาทำนู่นทำนี่ให้ของเล่นนะครับโอเค ก็ต้องเข้าใจนะว่า สมัยนี้การตลาดมันมุ่งไปที่การตลาดอย่างเดียว ใช่พวก อันนั้นเรื่องอาจจะมีบ้างนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันตรงนี้นะครับผมโอเค แต่ว่าโพลครั้งนี้5อันดับครั้งนี้ขอ ตัดไรเดอร์โกดกับไดไปอ่อนไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่เข้าไทยจริงๆเนาะแต่ไอ้พวกไกมุไอ้พวกเนี้ยมันยังแบบแวบๆในไทยบ้างนี่ก็ไม่ว่ากันนะครับผม โอเค เราไปดูเลยไหมโอเค เราไปดูเลยครับสำหรับ 5 อันดับ DX Kamen Rider ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเอาเป็นว่ายอดฮิตนั่นละกันเนาะ ครับมาถึงอันดับ 5 นะครับผมอันดับ5ใน Rider Wizard หรือ DX Wizard Driver นะครับผม มาพร้อมกับสโลแกนเวทมนต์นะครับผมกับพร้อมกับร่างสุดยอดอันสุดเท่เหลือเกินนะครับผม พร้อมฉากโรแมนติกอันสุดโหดนะครับ และดีไซน์ที่ออกมาแบบ นะไม่ว่ากันแล้วกัน โอเคสำหรับไรเดอร์วิซาร์ดเนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยนะครับ ไปดูมาหลายๆ เจ้าหลายๆทางที่แบบขายของเล่นนะครับ วิซาร์ดจะเป็นตัวที่ขายออกมาได้ค่อนข้างเยอะพอตัวนะครับ แต่ที่มาอยู่อันดับ 5 เพราะว่า เนื่องจากหนึ่งมันอาจจะดูไม่เท่ในระดับหนึ่งในตอนแรกๆนะครับ เนื่องจากมันไม่มีมันบ้าไปค่อนข้างบ้าพอตัวที่เอามือมาเป็นสโลแกนเป็น หน้าไดเวอร์นะครับ แต่ถามว่าเท่ไหมสำหรับพวก part มันออกมาเสริมๆพวกขวานพวกปืนอะไรเงี้ยถามว่าเท่ก็เท่นะครับผมก็เป็นไรเดอร์ตัวไม่กี่ตัวมั้งที่เราน่าจะเป็นรองจากคาบุโตะนะครับ ที่อาวุธประจำกายเป็นดาบพร้อมปืนได้คาบุโตะนี่จะเป็นขวานพร้อมปืนนะครับ นะก็ถือว่าเอาเป็นอันดับ 5 ก่อนแล้วกันสำหรับ Rider Wizard นะครับสำหรับ DX Wizard Driver ครับ อันดับ 4 ครับผมอันดับ 4 ของเราก็คือ DX Double Driver นะครับ DX Double Driver เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ 2 มั้งใช่ Double นะครับเป็นตัวที่ 2 ของเฮเซนะครับผมยุค New Heisei นะครับ New Heisei นี่จะเริ่มจาก Decade จนมาถึงหน้าปัจจุบันก็คือ Ghost นะครับผม ก็มาถึง Double นี่ก็ พอรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นมาสเตอร์ที่ต้องแปลงร่างกัน 2 คนสำหรับเข็มขัด Double Driver ถ้าเป็น Lost Double Driver เนี่ยก็จะแปลงร่างด้วยคนเดียวได้นะครับก็จะแตกต่างคือว่ามันใส่เมมไกอาร์ memory ได้ช่องเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผม ถามว่า Double เนี่ยซีรีส์เนื้อหาโอเคไหมโอเคนะครับแต่มันจะออกค่อนข้างเป็นแนววายแนววายคือจิ้นกันผู้ชายจิ้นกัน2คนอะไรอย่างนี้สำหรับตัวผมนะถ้าเป็นคนอื่นอยากวิจารณ์อะไรก็คอมเมนต์ละกันไม่ต้องมาแบบบ่นส้นตีนอะไรแบบด่านะคอมเมนต์เดี๋ยวเราเจอกันอะไรอย่างนี้ก็มีฉากฮาหลายฉากนะครับแต่ผมว่าฉากที่เท่ที่สุดก็คือตอนที่โชทาโร่นะครับแปลงร่างเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ แม่งเท่สัตว์โดยเฉพาะอักขระที่ผมตรงหน้าเท่จริงๆแล้วก็มีฉากฮาอย่างอะไรมากมายอย่างฟิลิปร่างแก่อะไรเงี้ยมาโหนะครับก็มันอาจจะตีโจทย์สำหรับเด็กๆได้ทำให้อยู่ในอันดับ 4 ของเราสำหรับ DX Double Driver ครับผม ลืมบอกไป ประเด็นคือร่างมันเยอะแหละประเด็นมันแบบนะทำให้ Figuarts ขายได้ดีพอสมควรเลยนะครับบอกตรงนะโอเคเราไปเจอกันอันดับ 3 เลย3นะครับผม มาเจอกับมาสไรเดอร์ ส้มของเราซามูไรส้มซึ่งเมื่อก่อนผมอาจจะอ่านชื่อของไรเดอร์ที่ผิดเป็นมาสเตอร์กามนะครับกาม G A M ไอสัตว์เมื่อกี้อ่านว่าอะไรไกเอ็มไกเอ็มเหรอไอสัตว์กามไปเถอะ สุดท้ายก็มาอ่านว่าไกมุนะครับเติมตัว U เข้าไปอะไรอย่างนี้แต่ผมก็ยังติดคำว่ากามอยู่พอสมควร มาสเตอร์กามเนี่ยไกมุมาสเตอร์ไกมุนี่เป็นมาสเตอร์ตัวเท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 6นะครับของนิวเฮเซนะครับผม ไกมุเนี่ยก็ใช้ล็อกซีดนะครับในการแปลงร่างก็นะถามว่าดีไซน์ของเข็มขัดนี่ออกมาค่อนข้างแบบแนวพอตัวในการใช้ มีดดาบนะครับหรือซามูไรสับเปลือกส้มให้ขาดแต่ที่ผมไม่ชอบเนี่ยคือสายเข็มขัดมันจี๊ดจ๊าดไป นะครับสีเหลืองเขียวโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแต่มาสเตอร์ไกมุนี่ผมพูดตรงๆนะครับเป็นมาสเตอร์ที่ร่างสุดยอดตั้งแต่นิวเฮเซทำตั้งแต่เริ่มยุคนิวเฮเซเนี่ย ไกมุเนี่ยเป็น ไรเดอร์ อันดับหนึ่งเลยที่ว่าร่างสุดยอดมันเท่ชิบหาย ทั้งเซนโกคุแล้วก็ร่างไอร่างผลไม้รวมของมันนะโหไอเซนโกคุมันไดเวอร์ไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าไอร่างห้องไอร่างที่เป็นส้มๆกับขาวๆจบปะลืมชื่อไปแล้วจบไหมนะครับก็ถือว่าเท่ผมว่าเท่ในอันดับหนึ่งเลยแต่ว่า มาอาจจะไม่บูมในเมืองไทยในตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากมันยังไม่ออกซีรีส์นะครับผมหรือว่าออกแล้วผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวในตรงนี้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าที่ออกซีรีส์มาล่าสุดจะเป็นโฟเซ่กับวิสาดมั้งนะก็ต้องไปดูกันถ้ามันออกซีรีส์แล้วไอตัวไกมูเนี่ยอาจจะบูมขึ้นมาพอตัวซึ่งไกมูเนี่ยที่ผมเอามาเข้าโพลด้วยเนื่องจากมัน มาแวบๆเนาะแวบๆตรงจังหวะที่มาสไรเดอร์อะไรวะ ครบรอบกี่ปีกี่ปีอะไรของเขาน่ะที่ว่าเอาตัวอะไรมาตีกันเยอะๆน่ะนะครับ มันโผล่ตัวนั่นแหละก็เลยแบบอ๋อโอเคมันก็ถือเข้าว่าเข้าไทยแล้วกันว่าก็เลยโผล่มาซะหน่อย นะครับ <laughs> นะตามเนี่ยนะสำหรับอันดับ2ครับผมอันดับ2นี่ก็ถือว่าโอเคกันพอตัวเลยมาสเตอร์ตัวนี้ ถือว่าสร้างกระแสกันเลยอะไรแบบขนาดที่แบบบูมชิบหายวอดเลยซึ่งเป็นมาสไรเดอร์ที่ มีตอนที่ครบหนึ่งมีตอนหนึ่งในนั้นที่เป็นการครบรอบ 1,000 ตอนของซีรีส์มาสไรเดอร์เลยก็คือมาสไรเดอร์ โอสครับผมสำหรับอันดับ2ของเราคือ Mask Rider OOO ก็คือ OOO Driver นะครับผมการแปลงร่างคือการใช้3เหรียญหรือว่า Core Metal นะ Core Metal ส้นตีนเฮ้ย เอามากิ้งกิ้งใส่กันนะครับผมนะก็แล้วก็สไลด์แปลงร่างอะไรตามนั้นเนาะสลับร่างเนี่ย ซึ่งถือว่า ถ้าพี่บันไดหน้าเลือดพอเกินพอเนี่ยก็สามารถทำ figure model เนี่ยได้ออกมาประมาณ 79 ตัวนะครับผม <laughs> ไม่ซ้ำกันเลยนะไม่ซ้ำกันเลย 79 ตัวจากการคำนวณในหัวผมนะหรือถ้าพี่ก็ต้องขออภัยด้วย ก็นะมันเยอะจริงๆนะทั้ง มี part เสริมอะไรตั้งเยอะมีทั้งดาบเลยตัวแต่ดาบเท่พอตัว แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเศร้าพอตัวสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่า นะก็มันก็ปูซีเนื้อเรื่องมาค่อนข้างแบบปัญญาอ่อนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็มาเข้มข้นในช่วงกลางเรื่องแล้วก็มา peak ตอนแบบ ตอนจบเนี่ยโอ้โหเย็ดแม่งเลยไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผมค่อยตามไปดูกันเองแล้วกันเนาะ โอเคก็อันดับ2เราก็เป็น DX OOO Driver เรานะครับผมโอ้โหผมเป็นไปใครไม่ได้นอกจาก DX Fourze Driver นะครับผมซึ่งนี้ฮิตกันมากเลยสำหรับเด็กไทยในตอนนี้นะครับโอ้โห มึงจะบ่นอะไรกันนักหนาคนข้างบ้านเด็กข้างบ้านก็บ่นกันอยากได้โฟเซ่อยากได้โฟเซ่อะไรก็โฟเซ่โฟเซ่โฟเซ่ถ้าถามมันเท่ตรงไหนผมพูดตรงเลยไม่มีความเท่มันไม่มีอยู่เลยนะมองตรงไอ้ไรเดอร์หัวจรวดอะไรเนี่ยแต่ถามว่าเนื้อเรื่องมันโอเคไหมโอเคครับผมมิตรภาพของเพื่อน สาวน่ารักโอ้โหสาวเซ็กซี่แถมยังมีแม่ง The Movie มาแม่งนาเดชิโกะเนี่ยโอ้โห ฆ่ากูตายเหอะมึงเอาสาวมาฆ่ากูใช่ไหม แต่พูดตรงๆนะระหว่างโฟเซ่ไดเวอร์กับ อะไรวะเมเทโออ่ะผมว่าเมเทโอเท่กว่านะ แต่เมเทโอมันไม่ทำเหมือน ในซีรีส์ไง ของเล่นกับของจริงเพราะของจริงเนี่ยไฟออกมันเป็นเทคเลยอะแบบเทคเหมือนผับบาร์อะไรเงี้ย แต่แบบของแบบ ของเล่นเป็นไงปิ้วปิ้วปิ้วรูมีนิดนึงปิ้ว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 แสงนี่ก็เป็นเลเซอร์เลยแสงแบบ แสงไฟธรรมดาเลยอะ <laughs> มึนๆเลยอะโอ้โหนะก็อันดับหนึ่งของเราก็ถือว่าโอเคสำหรับนี้เพราะว่ายอดไอทาง บันไดอ่ะค่อนข้างที่จะตีตลาดแตกพอตัวเพราะว่าเนาะ มันมาตีตลาดในแบบที่ว่า ประมาณแบบเด็กนักเรียนไงทำปูเรื่องเด็กนักเรียนมีทั้งความลงความรักมิตรภาพของเพื่อนแถมยังทำสวิต เนี่ยถ้ามึงไม่บอกตอนแรกก็เป็นสวิตกูก็นึกว่าเป็นไอ้สีอะที่เติมตรงเครื่องปริ้นอะนะเข้าใจก็ครูตรงกันนะอะไรของแคนนอนอะไรก็ทำไปยี่แหละนะมึงเอามาเทียบกันได้เลยว่ามันเหมือนกันนะ อะไรก็พอตัวอะไรก็เหมือนกันนี้เพราะว่านะ มันทำให้ดูดีอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> แถมโฟเซ่ก็ออก The Movie มาควบคู่กับวิสาพอตัว วิสาเนาะถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับสนุกดีก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผม ยังไงก็นะนี่คืออันดับหนึ่งของเราอันสุดโหดของเราในตอนนี้ก็คือ DX Fourze Driver นะครับผม จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับ DX ที่ฮิตที่สุดในเมืองไทยในณปัจจุบันตอนนี้ 2015 เดือนกันยาเนี่ยเนาะ โอเคถ้าอยากให้ทำโพลต่อเนี่ยก็นาไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็เม้นต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้ทำโพลต่อ ก็มีคือความคิดมีมาตั้งนานแล้วว่าอยากทำโพลอะไรประมาณนี้นะครับผม นะไม่ใช่โพลคุงนะไม่ใช่แบบรีวิวสบายสไตล์โพลคูโพล มันคนละโพลกันโอ้บอกด้วยไอ้สัตว์ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็ที่อยากกลับมาเนี่ยเพราะว่า นะหลายๆอย่างเขามีกระแสอะไรมาตั้งหลายอย่างที่ว่าอยากให้ผมกลับมา พูดถึงเรื่องเฮเซไรเดอร์กันบ้างไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในกับการ cast เกมผมก็รู้นะครับว่าการ cast เกมเนี่ย ยอดวิวผมน้อยลงจริง <laughs> นะปกติ1วันผมว่า1วันถ้าผมตอนนี้ผมยังรีวิวเนี่ยหนึ่งต่ำ1วันผมต้องได้300วิวขึ้นละแต่อันนี้12วิวเนี่ย <laughs> นะแต่ผมทำสิ่งที่รักนะครับสักวันทุกคนคงเข้าใจผมนะว่า ผมก็สลับกันอย่างนี้แหละแต่ผมอาจจะเบี่ยงไปทางเกมนิดนึงเพราะว่าผมเล่นเกมทุกวันนะครับแต่ว่าของเล่นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ซื้อแต่ตอนนี้ซื้อมาละ pre-order มาละนะครับ <laughs> รู้กันอยู่นะว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ โอเคก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับโพลครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ช่วยกันเม้นละกันว่าอยากให้ทำโพลอะไรนะครับแต่ขอ5อันดับพอนะ10อันดับไม่เหนื่อยอะไรอย่างงี้โอเคเงี้ยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า next review ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดี